มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ปวดขาขาบวม
นี่มาแก้ให้ใครอยู่
ให้ลูกค่ะ
แก้ให้ลูก กี่คน
ลูกคนหนึ่งหลานคนหนึ่งแล้วก็ กุมาร3 คนเลยค่ะ
ทั้งหมดเป็น5ดวงวิญญาณ
ครับ
และตั้งใจปฏิบัติหรือเปล่า
ตั้งใจค่ะ
ตั้งใจมากหรือเปล่า
ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ
เท่าที่ทำได้ เด็กวิญญาณน่ะเขาเฝ้ารออยู่ทุกวินาที เราเอาเข้าข้างตัวเองว่าฉันทำเยอะแล้วแม้แค่นี้
ไม่ค่ะ ตั้งใจอยู่
ต้องตั้งใจจริงๆนะพอเขาไม่ได้ไปเกิดเขาก็เล่นงานเลย เขาก็นี่ก็โดนไม่ใช่เหรอ ก็เรียกว่า เราก็คิดว่าเราทำดีแล้วเราก็อยู่ในวัดเราจะอะไรอีกก็ไม่ได้อีก
เคยคิดอย่างนั้น
เป็นว่า ตั้งใจใหม่ขอให้เด็กวิญญาณทั้งหลายรับทราบด้วยเอาบุญของหลวงพ่อไป ให้หายเจ็บแข้งเจ็บขาหายเจ็บปวดหายหิวหายกระหายหายทุกข์ทรมานให้ ได้รับบุญกุศลแล้วเบากายเบาใจมีบุญบารมีได้แยกจากกันไปเขาจะได้ตั้งใจปฏิบัติด้วยเถินอ้าว